เมื่อวานนี้ ขี่รถจักรยาน พอดีตาเรามาทักฉันฉันก็เลยให้เขาขึ้นยกเบาะให้ ยกเบาะรถขึ้นให้
มันต่ำเหรอ
อืม
ขานี่ยาวขึ้นเหรอ
ไม่พอเขานั่งไปบ่อยๆมันสิลงไปอีกนะ
อ้าว ทำไมเป็นแบบนั้น
ก็มันจะลงไปนิดหน่อยไง
บ่ขันบ่แน่นสันว่าจ้ะ
ก็เลยยกขึ้นให้แน่จักหน่อย แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ก็ขี่ก็ขี่รถคุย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 กันมาแล้วเราก็บอกว่าอ่า แฟนขี้หึงหรือบ่เนี่ย ไอ้ ขี่รถมานำเดียวได้บ่เนี่ยโอ้ยบ่เป็นหยังบอก
หึงบ่หึงก็อยู่สิงคโปร์โอ้โหคือบ่ว่าแน่
บ่เป็นหยังแฟนกับแฟนกับแฟนข่อยบ่ได้นั้นขนาดนั้น จะ เขาจะสิทิ่มแล้วอย่างนี้ว่า
เธอบอกเขาแบบนั้นจริงๆเหรอ
บ่
ว่า
ฉันเว้าเล่นซื่อๆ บอกว่าเป็นหยัง รถสิทิ่มแล้ว
ไปนั่งทำก่อนเดี๋ยวเราไปเอาน้ำร้อนมากวันนี้งานงานไอ้เนี่ย งานของกลุ่มยุทธที่กระจายมาให้กับพี่ซิมอะ ทำผิดบ่อยมาก
ใช่ ไม่ใช่แค่มือด้วยนะเป็นทุกอำเภอ
ใช่ไหม
แล้วแบบสุ่มตรวจอ้าวทำไมค่ามันใช้เลขตัวเดียวกันของ
อ๋อยังดีที่สุ่มตรวจ
ทั้งแบบกระบือทั้งวัวอ้าวทำไมคูณเลขตัวเดียวกันเลขหมด
เอาแล้วรู้ได้ไงว่าคุณได้ตัวเดียวกันเพราะว่าค่ามัน
ลองคือเออไม่คือของค่ามัน
เออ เพราะว่าคูณสิบห้าเปอร์เซ็นต์หมดเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเดียมันบอกว่าอยากรู้ว่าคูณใช้อะไรกันก็เลยลองเอ้าผิดไม่คือเป็นหลายอำเภอมาก
ทุกอำเภอใช่ไหม
หลายอำเภอมาก
มีอำเภอไหมที่มีบางอำเภอที่ไม่มีใช่ไหม
น่าจะมี
ที่ถ้าเขาอ่านมาก็จะรู้
ที่จริงถ้า อ๋อไม่ใช่ปีที่แล้วคิดให้ไม่ใช่เหรอปีที่แล้วคิดให้
อ๋อปีที่แล้วคิดให้เหรอเพราะว่าน้องบอกว่าปีที่แล้วไม่เห็นมีปัญหาเลย
อะไรคะ
ปีที่แล้วคิดให้เพราะว่ามันจะทำอย่างเงี้ย
หาอะไรคะ
ทำไมกินช้าจังเลยฉันจะหมดแล้ว
ทุกปีคือถ้าจะให้คิดให้ทุกปีอ่ะ คือมันสิบสองอำเภอแล้วกี่บริษัท
มันก็จะทำให้เป็น
อืม
อ่ะ
ด้วย
ใช่จะทำให้เป็น
อ่าแบบนี้จะมา
แมวตัวนั้นทำไมอ้วนจัง อ้วนเหมือนฉันเลย แมวอ้วนพุงโยน่ะ เดินไปน่ะ ตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ย
ไป
เขาจังหวัดในใส่รองเท้าแตะกับเสื้อ
อีสามผัวต่อมันมักเพิ่นมักงูเพิ่นมัก งูนี้บอก
แหม
อืม
ห้องของใส่กัน
กันทุกวันราศี
ใส่
มีสายอยู่
เราในนั้นแต่ก่อนอ่ะคือคำนวณให้
มันมีครั้งเดียวเนี่ยครั้งที่สองนะที่ทำบัญชี เมื่อปีที่แล้วบัญชีอะ แล้วก็ ปีที่แล้วคือ
ปีที่แล้ว
เขายอดของทุกคนอะมาในแต่ละอำเภออะคือมันสิบสองอำเภอแล้วอีกบริษัทอะคือให้หมดเลยคือใส่สูตรใส่สูตรใน Excel แล้วก็กรอกเลขเลย
หรอ แต่อันเนี้ยมาคำนวณตัวเองเพราะว่าเราต้องมาหาแต่ละแต่ว่ามันเป็นตัวถ้าใคร Excel